เอาละครับผมท่านผู้ชมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นับยูริเกม Inazuma Eleven Go Strikers 2013 ของเราอีกเช่นเคยครับผมทุกคนและสำหรับคลิปนี้ก็เป็นทีม Japan ยุคอาซึโตะปะทะกับ Japan ยุคของเทนมะนะครับผมโดยฝั่งของอาซึโตะก็จะมีโกเอนจิโคโซมารุเซริวคิโดคิราฮิโรโตะครับอาซึยะแล้วก็ไอตัวนี้ผมแดงจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรคิรินะฮิอุระครับผมอาซึโตะอาเซมารุแล้วก็มีเอนโดด้วยนะครับท่านผู้ชมส่วนฝั่งของ Inazuma Japan ยุคของเทนมะก็จะเป็นของภาค Go Galaxy ทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีมาตาตากิซึรุงิเทสึคาโดะซากุระเทนมะชินโดโคนิมุระฟุซากะมานาเบะก็ตัวนี้จำชื่อไม่ได้ลืมอิบุกินะครับผมประมาณนี้นะครับตัวสำรองก็จะมีซานักมาด้วยแต่น่าจะไม่ได้ลงหรอกว่า mod นี้มันยังไม่สมบูรณ์ถ้าเปลี่ยนตัวสำรองระหว่างเตะพอเปลี่ยนลงมาแอนิเมชันตัวละครมันจะยังไม่เปลี่ยนให้นะครับ <laughs> ก็เลยน่าจะไม่ได้ลงอย่างที่คาดไว้อ่ะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ11ผู้เล่นของทั้ง2ทีมนะครับไปเดี๋ยวไปลุยกันเลยมาดูว่าจะสนุกแค่ไหนในคลิปนี้ฝากกดไลค์ก่อนไปรับชมคลิปครับผมไป มาตาตากิ มีซากุระเต็มก่อนเพื่อนเลยนะ จัดไป จงออกมาโซของมาทาตากิ ฮัตเทวะวี โอ้โหเจอของหนักซะด้วย โอ้โหเวลหนึ่ง เวนจิเอ้ย จัดไปเวลหนึ่งเหมือนกันอิบุกิ โลสะท้อนกำบัง เอา เรียนทั้งซ้ายทั้งขวาเลย หายแล้ว โอ้โหแล้วท่านี้จะจ่อ เวน น่าจะเข้าแล้วแหละอิบุกิกากซะด้วย เอ้ยไม่เข้าว่ะ ไม่กากแล้วแบบนี้ <laughs> มาซึรุงิ จัดไป เทพดาบแลนสลอต ติดอาวุธ ดิ่งมรณะ หัดมารสยบฟ้าเอาทำไมไม่ใช่หัดเทวาวีวะ เฮ้ย เชี่ยเอนโด หัดมารสยบฟ้า หัดมารสยบฟ้ารับร่างอวตารได้ เหลือเชื่อ วันเดอร์แทรป มันตะกิจะเต็มอีกแล้วจัดไป อุ้ยเกือบเสียแล้วพลังหมดพอดี หัดเทววีก็ เอ้ยรอบนี้เข้า น่าจะยิงใกล้เข้ามานะเลยเข้า รอบที่แล้วยิงไกลไป รอบนี้เวล2ไว้พัฒนาขึ้นมาหน่อย ปักคีสลาตัน เวล2ไปตามลำดับ จัดเวลไหนมาเราก็ใช้เวลนั้นตอบกลับไป นึกว่าจะปิวเข้ามา <laughs> เออตัวนี้ไม่มี ใช้ท่าเลี้ยงบอลไปเลย นี่ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่คุณนิมุระ ริซิคาโดนักมวยที่เตะบอลได้นิดหน่อยจัดไป หัดมารสยบฟ้า ใช้เลยร่างอวตาร นักสืบที่เตะบอลได้นิดหน่อย โอ้ ฮิราฮิโรโตะ ซินโดเต็ม หลอกมาหนึ่ง จงออกมาร่างอวตารของฉันไม่ใช่สิโซ ผู้บรรเลงมาเอสโตร อาโมนิก เอ้ย อย่าบอกนะยิงสวน เย็ดลู ยิงสวนด้วยคมดาบดาวตก เฮ้ยมึงยิงสวนร่างอวตาร เกินไป แล้วเข้าด้วยนะดูทรงเนี่ย เอ้ยไม่เข้า นึกว่าเข้ามันเคยมีครั้งหนึ่งนะที่ผมเล่นอ่ะ แล้วแบบโคโซมารุมันยิงอ่ะ เอา อะไรวะแล้วแบบโคโซมารุมันยิงสวนแบบนี้แหละเข้าเว้ย มาเบะ วิ่งจนเหนื่อยแล้วมาทาตากิ ฮักเทวะวีออกมาอีกแล้วเหรอ โหรอบนี้ยิงไกลไปครับ ถ้าเข้ามาอีกสักนิดหนึ่งเนี่ยน่าจะเข้าไปมาซึกเซะ กัปตันทีม มาติดอาวุธ มาอีกแล้วเหรอฮันเทวะวีไม่เหนื่อยมากเหรอเอนโด โอ้โหรับได้ด้วย ร่างอวตารนี้ไม่ได้ผลกับเอนโดเลยวะ ไม่ได้ผลกับหัตเทวะวีเลยวะ ขนาดร่างอวตารยังโดนยิงสวนได้เลยอะ <laughs> แล้วจะไปเปรียบเทียบอะไรกับหัตเทวะวีวะมาคิกออฟต่อในครึ่งหลัง เอ้า ไม่จับบอลแล้วคุสกะเอาบอลมา ไปซูรุงิ รอบนี้ใช้เบอร์3ดูดิจากฮัตเทวะวีเข้าเปล่า เดวิลเบิร์ส โดนอาซิโตะอีก วงล้อวายุ เฮ้ยฮัตเทวะวีใช้ไม่ได้นี่ มีสิทธิ์นะ โอ้โห เกิน มาชินโด โอ้โหว่าจะหลอกไปอีกซะหน่อย คิราฮิโรโตะโอ้โหแพ้ด้วย แสบตามากเลยอะท่าเนี้ย Eternal Blizzard โด แก้มือ เอา นี่คือแม็กอีก คิระฮิโรโตะ กลายเป็นขงเบ้งเลยเป็นไง การ์ดใหม่ กูเหนื่อยแล้ว โอ้ย มึงตามหลอกหลอนกูจริงๆ แพ้อีกแล้ว แย่3รอบแล้วนะ มา ซากุระ แข็งแกร่งเกิน เอนโด เจาะมันยากมาก อือหือ ชาร์จปุ๊บยิงปั๊บ ท่านี้โคตรแรงอ่ะ บอกเลย ผมดาบดาวตก ถึงจะเป็นเวล1ก็เถอะนะ เวล2ไม่รู้จะรับได้หรือเปล่าเนี่ย อิบุกิเนี่ย โอเค นึกว่าจะไม่ได้ ไป มาสึกุเสะ โอ้ ตามหลอกหลอนจริงๆเว้ย ตัวเนี้ย เออ ชนะสักที มาซากิ ไป เข้าแน่ รอบนี้ ยิงใกล้อยู่ ไม่ไกล เสียงเมาส์ ถ้าเสียงเมาส์เข้าไมค์ขออภัยด้วยนะ <laughs> ร่างอวตารติดอาวุธเนี่ยมันต้อง กด power นะครับผม ต้องกดเมาส์ เอ้ย เรียบร้อย ถ้าไม่กดนี่เบามากนะครับ กว่าจะได้ประตูจากเอนโดแต่ละลูกโคตรยาก สกะ โอเค ไม่ยิง ไม่ยิง โดนกู มาเทสเปโต ขึ้นไปขึ้นไปซึรุงิ ได้ไหมวะประสานกันได้ไหมเนี่ยจังหวะเนี้ย หวังว่าจะได้นะ โอเค ดิงมรณะ มาอีกแล้วค่ะเทวาวี มานาเบะ นี่เก็บ3บอกเลยช็อตนี้ ล่วง3อ่ะ งงไม่ล่วงว่ะ ยังยืนได้ แต่ยืนงงในดงถ้าไม่ตาย ไปเทนมะ รอบนี้ต้องเจาะให้เข้า ยิงหน้ากรอบเขตโทษไปเลย เฮ้ยปีศาจเปกัสซัสอาร์ค ติดอาวุธ ความเร็วลมมัดของแท้ มันต้องของแท้นะเพราะว่ามันติดอาวุธแล้วไง ลงออกมาหัตเทวะวี สวย ยิงไกลไม่เข้าเราก็ต้องวิ่งมายิงใกล้ๆนี่แหละถึงจะเจาะได้เอนโดมันแข็งแกร่งเกิน อัคคีสลาตันวีทู สนองให้เวล3ไปเลย PP เต็ม พลังไม่ลดอยู่แล้ว มาตาสกิ เอาให้มาตาสกิแล้วเมื่อกี้ ซึรุงิแย่งซีน อะไรวะได้บอลแป๊บๆเสียอย่างเงี้ย ดีจังเกิล ไปซากุระ เอ้ามาตาสกิหายไปแล้วพลัง โอ้โห ก็จะยิงต่อด้วยมาตาสกิซะหน่อย ตัวพวกนี้ไม่มีอะไรครับใช้ไปเลย อุ้ยเวลาจะหมดยังไม่ได้ยิงเลยมาซึรุงิปิดท้าย ลงออกมาเทพดาบแลนสล็อต ติดอาวุธ ดิงมรณะ อัตเทวะวี โอ้ไม่เข้าอ่ะ นึกว่ายิงใกล้แล้วเนี่ย โอเค จบเกมครับ โอ้โห ได้ประตูมาแค่3ประตูอะคิดดู ยุคอาซึโตะเอนโดนี่ก็ใช้ได้นะเนี่ย โอ้โห ยิงไป16ครั้งนะ ได้มาแค่3อ่ะ น้อยมากนะ เอาจริง ยิงตั้ง16อ่ะ โอเคครับผมท่านผู้ชมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Inazuma Japan ยุคเทนมะปะทะกับ Inazuma Japan ยุคของอาซึโตะกับเอนโดนะครับ ไม่ค่อยสนุกเลยคลิปนี้ยิงไม่เข้ามันไม่สะใจเลย รู้สึกว่าไม่ค่อยสนุก <laughs> ถ้าเข้านี่จะสนุกเยอะเลยนะครับเอนโดแม่งฮาเจวะวีรับได้หมดอ่ะอัตมานซีฟ้ายังรับร่างอวตารได้อ่ะคิดดูดิ อ่ะประมาณนี้นะครับผมก่อนจากลากันไปฝากนิดนึงนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผมอ่ะผมลืมบอกไปข้อหนึ่งนะครับก็คือที่ผมยังไม่สอนดาวน์โหลดเกมไม่สอนเลยแหละสอนดาวน์โหลดตัวเกมเดิมๆของเกมนักเตะแข้งสายฟ้าแล้วก็สอนดาวน์โหลด mod ของภาค Go Galaxy mod นี้นะครับเพราะว่า1ตอนนี้มันมีผิดกฎครับผมผิดกฎ YouTube เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์เลยซึ่งผมโหลด mod นี้มาน่าจะประมาณ4เดือนที่แล้วมั้งนะครับก็ไม่รู้แล้วว่ามันเจ้าของที่ทำ mod มาอยู่ช่องไหนตัวเกมเดิมๆมันติดลิขสิทธิ์นะครับเท่าที่ผมลงคลิปไปเนี่ยมันติดลิขสิทธิ์ทุกคลิปเลยเว้ยของ mod เดิมของ mod ภาค Go Galaxy กับไฟล์เกมเดิมๆเนี่ยติดลิขสิทธิ์ทุกคลิปแต่ว่า mod Extreme ไม่ติดลิขสิทธิ์สักคลิปเลยนะครับตามนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้เช่นเคยครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว